ซื้อแพง สี่พัน ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายาก เอฟ ซี ห้าสี่เหรียญนี้ป.ปลาซื้อมาในราคา สี่พัน บาทกันเลยทีเดียว สวัสดีและยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของป.ปลาทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ อ่ะ เอฟ ซี ฮะ ทั้งสี่เหรียญนี้ป.ปลาซื้อมา สี่พัน บาท ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสี่เหรียญมีราคาประมาณไหนก็ราวๆสัก สี่พัน สี่พัน บาทที่ป.ปลาซื้อมาแต่ละเหรียญราคาอาจจะไม่เท่ากัน เอฟ ซี ฮะสองเหรียญนี้ เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้า สองเหรียญนี้เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่หกโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลย เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี ฮะเหรียญรอห้าตราแผ่นดินเหรียญนี้ อ่ะหากเป็นเหรียญเหรียญห้าตราแผ่นดินชนิด อา ก็คือเป็นเหรียญบาทหนึ่ง เอฟ ซี ฮะบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินรอสอหนึ่งสองสองสภาพผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยป.ปลาก็จะซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าร้อยตามสภาพ เอฟ ซี ลองสังเกตดูฮะแต่เหรียญนี้บังเอิญ เอฟ ซี ฮะ ลองสังเกตดูนะฮะ เหรียญนี้เป็นรูปแบบพระเศียรเอียง นะจากราคาเดิมๆผ่านการใช้งานเดิมๆแบบนี้ เอฟ ซี ฮะสภาพเนี่ยเดิมๆสภาพนี้ป.ปลารับซื้อห้าร้อยแต่เหรียญนี้ป.ปลารับซื้อมาราวๆเจ็ดร้อยบาท นี่คือรูปแบบพระเศียรเอียง เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นรศหนึ่งสองสองนะรศหนึ่งสองสอง เอฟ ซี ฮะพระเศียรเอียงนะหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาสภาพนี้ก็จะอยู่กันที่เหรียญละ อ่าห้าร้อย เอฟ ซี ฮะนะห้าร้อยอะไรประมาณเนี้ยก็คือมาเปรียบเทียบให้ฟังแต่ถ้าเป็นพระเศียรเอียง เอฟ ซี ฮะก็ก็จะซื้อซื้อแพงตามความเอียง นะเหรียญนี้ป.ปลาซื้อมาอ่าเจ็ดร้อยบาทแล้วมาดูเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะก็เป็นเหรียญบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินเช่นเดียวกันนะก็ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะแต่นี่เป็นรศหนึ่งสองสี่ เหรียญนี้ก็จะสวยกว่าสมบูรณ์กว่าเหรียญอ่าเหรียญแรกนิดหนึ่ง เอฟ ซี ฮะปกติธรรมดาหากเหรียญปกติธรรมดาผ่านการใช้งานสภาพเนี่ยเราก็จะซื้อมากันประมาณเหรียญละ เจ็ดร้อยบาทอันนี้เปรียบเทียบไปฟังยกตัวอย่างนะฮะ เอฟ ซี ฮะแต่บังเอิญเหรียญนี้ เป็นพระเศียรเอียง เหรียญนี้ป.ปลาซื้อมาในราคาเหรียญละ เก้าร้อยบาท โอเคเนาะอันนี้เป็นรูปแบบพระเศียรเอียงทั้งคู่ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินรศหนึ่งสองสองแล้วก็หนึ่งสองสี่โอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ ปีอ่าเป็นเหรียญสองสลึง เอฟ ซี ฮะสองสลึงปีสองสี่หกสองหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาก็จะซื้อกันสภาพผ่านการใช้งานแต่เหรียญนี้สวย เอฟ ซี ฮะนะหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาสภาพนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ สี่ร้อยห้าร้อย บาทอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะแต่เหรียญนี้เขามีความพิเศษเขามีความพิเศษตรงไหน เอฟ ซี ฮะให้ เอฟ ซี ลองสังเกตดูด้าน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 หลังก่อนเลยก็ได้อะ ให้ดูตรงคำว่าท้ายคำว่าสยามรัฐนะเหรียญนี้คือสองสลึงมีจุด เอฟ ซี ฮะสองสลึงปีสองสี่หกสองมีจุด เหรียญมีจุด เอฟ ซี ฮะสองสลึงนั้นมีทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะ เอฟ ซี นะฮะ มีจุดตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆเราเหลือเห็นไหมอ่ะง่ายๆเลยว่าสองสลึงปีสองสี่หกสองแบบมีจุดเหรียญสมัยรัชกาลที่หก เอฟ ซี ฮะพบเจอได้ง่ายกว่าเหรียญสองสลึงที่ไม่มีจุด เหรียญนี้หากเป็นเหรียญที่ไม่มีจุด เอฟ ซี ฮะสภาพนี้เราก็จะซื้อกันประมาณเหรียญละ สี่ร้อย ห้าร้อย บาท ตามสภาพผิวเหรียญ แต่ถ้าหากมีจุด เอฟ ซี ฮะก็ขยับจาก ราคา สี่ ห้าร้อย บาทเนี่ย ก็จะเป็นเหรียญละ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาททันทีตามสภาพใน เอฟ ซี เหรียญนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เอฟ ซี ฮะแต่ว่าราคาเหรียญก็รู้ๆกันอยู่ปัจจุบันวันนี้ราคาเหรียญไม่ค่อยสูงอ่ะใครที่มีนะฮะสองสลึงช้างสามเศียรรัชกาลที่หกปีสองสี่หกสองแบบมีจุด เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ปะปาก็ซื้อมาในราคาประมาณอ่าประมาณร่วมๆพันบาท เอฟ ซี สำหรับเหรียญนี้นะผ่านการใช้งานนะ เอฟ ซี แต่ค่อนข้างสวยสมบูรณ์อยู่นะขอบเขาสมบูรณ์กันอยู่หลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่หกเช่นเดียวกันเป็นเหรียญกระสาบเงินชนิดราคาหน้าเหรียญ หนึ่งบาท เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เหรียญหนึ่งบาท สมัยรัชกาลที่หก เอฟ ซี ฮะปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกเนี่ย มียอดจำนวนการผลิตน้อย หายากติดอันดับที่สอง เอฟ ซี ฮะหายากติดอันดับที่สองรู้สึกว่าเท่าไหร่นะสอง สองล้านกว่าเหรียญนะสองล้านเก้าใช่ไหมฮะสองล้านเก้ากว่า ก็ นับจากอายุเหรียญ เอฟ ซี ฮะจำนวนการผลิตสองล้านเก้านี่ถือว่าไม่เยอะเหรียญนี้ปะปาซื้อมาค่อนข้างแพงทีแรกเลย เอฟ ซี ฮะ เหรียญเนี้ย ผ่านการใช้งานก็จริงแต่ว่าเขาค่อนข้างจะดูแล้วคล้ายๆก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์พอสมควร เอฟ ซี ฮะสังเกตดูนะฮะ อ่ะอย่างเหรียญเนี้ย สำหรับเหรียญนี้นะ เอฟ ซี ฮะปะปาจับมาทีแรกๆก็ดูดู เอฟ ซี ความคมชัดของเขายังเหลืออยู่เยอะเลยนะเหรียญเนี้ย เอฟ ซี ปะปาจับมายอมจ่ายเลยแรกๆเนาะเพราะก็ถือว่าหายากอะปะปาซื้อมาในราคาเหรียญเนี้ยเฉพาะเหรียญนี้ก็ราวๆสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอเคนะฮะ เหรียญสวยกว่านี้ราคาก็อาจจะสูงกว่านี้ก็จะดูรายละเอียดของผิวเหรียญตัวเปล่าแล้วก็จะมาดูไม่ว่าจะเป็นรูปช้างจะเป็นรอบเหรียญ เอฟ ซี ฮะด้านหน้าเราก็จะดูพระบรมรูปนะดูกลางเหรียญตัวเปล่าว่าเขาละเอียดแค่ไหนมีร่องรอยไหมอะไรไหมประมาณนั้น เอฟ ซี ฮะนะหากสวยกว่านี้ราคาก็อาจจะขึ้นขยับไปกว่านี้อย่างนี้ปะปารับซื้อมา ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนิดนึงฮะว่าราคาเหรียญเนี่ยถ้าเหรียญออกอ่าเราได้มาเยอะๆแล้วเนี่ย เอฟ ซี ฮะราคาก็อาจจะ drop ลงเหมือนกันทุกเหรียญเลยนะหากปะปาได้มาเยอะๆปะปาได้มาบ่อยสำหรับเนี่ย เอฟ ซี ฮะปะปาซื้อมาบ่อยนะวันนี้ก็รู้สึกว่าได้มารอบนี้อีกสองเหรียญโอเคเนาะก็ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ นะหากเป็นปกติธรรมดาสภาพนี้ เอฟ ซี ฮะรอห้าตาแผ่นดินใช่ไหมรอสอหนึ่งสองสองหากเป็นปกติธรรมดาปปารับซื้อเหรียญละห้าร้อยสภาพนี้นะฮะแต่เหรียญนี้ก็เป็นพระเศียรเอียงนะเอียงระดับนี้เลย เอฟ ซี ฮะนะปปารับซื้อมา ในราคาเหรียญละเจ็ดร้อยก็เพิ่มไปสองร้อยแต่เหรียญนี้ก็เอียงกว่าเป็นรอสอหนึ่งสองสี่ปกติก็จะซื้อกันมาประมาณเหรียญละหกร้อย เอฟ ซี ฮะหกร้อยกว่าแต่เหรียญนี้เมื่อเขาเอียงปปาก็ซื้อในราคาเก้าร้อยบาท สองสลึง เอฟ ซี ฮะสองสลึง รัชกาลที่หกเหรียญนี้ถ้าเป็นปีหกสอง สองสี่หกสองธรรมดาเนี่ยใช่ไหมสองพันสี่ร้อยหกสิบสองธรรมดาเนี่ยนะหากเป็นปกติธรรมดาสภาพนี้ก็จะซื้อกันประมาณปปาว่าไม่น่าจะเกินสี่ร้อย ห้าร้อยอ่ะนะ แต่บังเอิญอย่างนี้เขาเป็นเหรียญอ่าสองสลึงปีสองสี่หกสองมีจุด จัดว่าเป็นเหรียญหายากนักสะสมรู้จักกันเป็นอย่างดีเหรียญนี้จากราคาสี่ห้าร้อยก็ปปาก็ซื้อมาตอนนั้นอยากได้นะเนาะก็ซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะแต่เขาสวย เอฟ ซี ใช้ได้เลยสำหรับเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะปปาซื้อมานะก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียว โอเคเนาะสำหรับตรงนี้ก็ถ้าบวกลบคูณหารแล้วก็อยู่ที่ราวๆสักประมาณ สี่พัน บาท เอฟ ซี ฮะก็ลองไปสังเกตดูเนาะใครที่มีเหรียญรอห้าตราแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะปปารับซื้อนะไม่ว่าจะเป็นแบบมีรอสอหรือไม่มี เอฟ ซี ฮะจะเอียงหรือไม่เอียงนะขวางก็ไปอีกราคานึงตรงก็ไปอีกอีกราคานึงเพราะเหรียญนี้เขาจะปั๊มมาสลับด้านนึกออกไหมฮะถ้าเป็นพระเศียรเอียง ก็ได้ราคาเพิ่มเล็กน้อยเพราะเอียงนั้น ยังไม่นิยมเต็มพิกัดถ้ามาขวางนี่เริ่มเต็มละ เอฟ ซี ฮะถ้ามีขวางก็ราคาสูงขึ้นไปอีกนึกออกไหมฮะอ่ะนะถ้าหากว่าเอียงอย่างเงี้ย เอฟ ซี ฮะปปาก็เพิ่มราคารับซื้อให้แต่พลิกมาด้านแล้ว เอฟ ซี ฮะถ้าหากขวางแบบนี้ก็ได้ราคาเพิ่มเข้าไปอีก นะถ้าตรงแบบนี้ เอฟ ซี ฮะราคาแพงกันเลยทีเดียวโอเคเนาะใครมีฮะรูปแบบพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงหรือไม่ก็เป็นเหรียญปกติธรรมดาอย่างเงี้ยนะ เอฟ ซี ปปารับซื้อเหรียญรอห้าตราแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะ จะเป็นแบบมีรอสอไม่มีรอสอนะก็ปปารับซื้อทั้งหมดเลย หลังจากนั้นก็เป็นเนี่ยเหรียญสองสลึงฮะจะมีจุดหรือไม่มีจุดปปาก็รับซื้อทั้งหมดเนาะแล้วก็เป็นเหรียญหนึ่งบาท ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก หายากอันดับที่สองจำนวนการผลิตน้อยสองล้านกว่าเหรียญนะพูดถึงว่าเป็นเหรียญโบราณใช่ไหมสองล้านนี่ถือว่าผลิตน้อยแล้ว เอฟ ซี ก็สองล้านกว่าๆกับสามล้านนั่นแหละ นะก็ถ้าสภาพนี้ก็ เนี่ยเหรียญพูดถึงเหรียญนี้นะ เอฟ ซี เหรียญแรกๆก็ซื้อแพงใช่ไหมฮะเนี่ยเราก็ซื้อกันแพงนะก็เหรียญนี้ซื้อมาพันห้าที่จริงปัจจุบันวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเหรียญก่อนดีกว่าเนาะก็ประมาณนั้นอ่ะอันนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานทั้งหมดเลย เอฟ ซี นะถ้าหากผิวสวยผิวเดิมจัดๆนะส่องกล้องลงไปแล้วผิวเดิมติดคราบเดิมๆเข้ามาแล้วก็ขอดูเนื้อของเหรียญนะผิวเดิม เอฟ ซี ฮะถ้าหากว่าเหรียญมีแผลเป็นมากๆก็ ก็ขายไม่ได้ราคาเหมือนกันโอเคเนาะ เอฟ ซี ฮะก็ผ่านมาหลายนาที ใครมีเหรียญแบบนี้เหรียญรอห้าตราแผ่นดินจะมีรอสอหรือไม่มีรอสอ เอฟ ซี ฮะปะปารับซื้อทั้งหมดนะแล้วก็พลิกดูด้านหลังแล้วจะเป็นพระเศียรเอียงแบบนี้ปะปาก็รับซื้อราคาสูงกว่าธรรมดาถ้าขวางก็สูงกว่าธรรมดาไปอีกนะเพิ่มราคาเพิ่มราคารับซื้อไปอีกแล้วถ้าเป็นพระเศียรตรง เอฟ ซี ฮะราคาแพงเลยนะอ่ะราคาแพงเลย เหรียญวันนี้ปะปารับซื้อเฉพาะเนื้อเงิน เอฟ ซี นะฮะเพราะว่ามีอยู่บางรุ่นเป็นเนื้อออกสีเหลืองๆอันนั้นเขาจะปะปาไม่รับนะเหรียญแบบนั้นเป็นพระเศียรตรงค่อนข้างจะเยอะเลยแล้วที่ปะปาได้มาหลายเหรียญนะก็มีอยู่สองเหรียญมั้งมีอยู่สองเหรียญมั้งตอนนี้นะ มีนักสะสมส่งมาเยอะเลยแต่ว่าถูกส่งคืนไปเพราะว่าเขาไม่ใช่เนื้อเงินเนื้อเงินเขาจะออกแบบนี้ เอฟ ซี ฮะนะเนื้อเงินจะออกแบบนี้ถ้าเหรียญเราห้าตราแผ่นดินเนี่ยถ้าเป็นเนื้อสีเหลืองแล้วทางเราไม่รับนะฮะนะก็ตกเองเขาจะแอดมินเขาจะบอกไปโอเคนะฮะเหรียญเราห้าตราแผ่นดินต้องเป็นเนื้อเงินเท่านั้นผ่านการตรวจสอบจากปาเพราะว่าเหรียญพระเศียรตรง เอฟ ซี ฮะเหรียญพระเศียรตรงพลิกจากด้านก้อยใช่ไหมพลิกมาปั๊บเนี่ยถ้าเป็นพระเศียรตรงเนื้อเนื้อเหรียญสีเหลืองเนี่ยอันนั้นปาไม่รับนะนะแล้วก็ลวดลายเขาไม่ค่อยจะคมชัดตัวหนังสือนี่ก็เบลอเลย เอฟ ซี ฮะเบลอไปหมดเลยนะโอเคไหมเหรียญนี้คมชัดเลยดูที่ดวงตาดูที่ทุกอย่างนะตัวหนังสือทุกอย่างคมชัดทั้งหมดเลยโอเคเนาะนี่ก็แจ้งเตือนกันฝากกันไว้เพราะปาปาเชื่อว่ามีนักสะสมถือเหรียญรอห้าตราแผ่นดินเนื้อเหลืองๆ เอฟ ซี ฮะจะเจอพระเศียรตรงค่อนข้างง่ายอย่างนั้นเราไม่รับนะฮะเรารับเฉพาะเนื้อเงินสีแบบนี้หรือถ้าคล้ำมาก็ดูง่ายนะเหรียญรอห้าตราแผ่นดินนะเป็นผิวเดิมๆสีคล้ำใช่ไหมเออสีดำๆเกาะอยู่อะไร เอฟ ซี ฮะผิวเดิมนะอย่างนั้นก็ดูง่ายดูง่าย เอฟ ซี นะโอเคนะฮะรับเฉพาะเนื้อเงินปะปาซื้อและขายเหรียญละห้าตราแผ่นดินเนื้อเงินเท่านั้นโอเคเนาะใครที่มีแบบนี้ สามารถติดต่อช่องของปะปาได้ เอฟ ซี ฮะ สี่เหรียญซื้อมาในราคา สี่พัน บาทกันเลยทีเดียวสวัสดีครับ